มาค่ะ มาเจาะลึกกันนะคะ เราอยากรู้ความในใจของคนที่เราอยู่ด้วยเนาะเขารู้สึกยังไงบ้างกับคุณใช่ไหมคะ มีคุณอยู่ด้วยเนี่ยเขารู้สึกยังไง บางทีเขาก็ปากแข็งไม่ได้พูดความในใจใช่ไหม แล้วคุณก็ไม่รู้เลยว่าเขาเป็นยังไง บางทีคุณก็ต้อง มาเปิดไพ่ถามนะว่าคนข้างๆเป็นยังไงบ้างคะ คิดยังไงกับเรา บางทีเขาอาจจะ อ่อนไหวแล้วเราอาจจะไม่ได้ดูแลเขาหรือเปล่า เราต่างคนต่างไม่ได้รู้อะไรกันละกันนะ บางทีมันก็ต้องมีคนกลางมาช่วยนะคะ เขากับคุณนะคะ เป็นดอกไม้ให้กันและกันไหม เขาเห็นคุณเป็นดอกไม้อะเออเวลาเขาเห็นหน้าคุณเขาก็สดเขารู้สึกสดชื่นนะคะเออเนาะ คุณกับเขานะคะ เป็นหัวใจให้กันและกันเลยนะคะ เนี่ยเหมือนแบบเออ คิดถึงกันตลอดเวลานะคนที่อยู่ข้างคุณเขาก็รู้สึกแบบนั้นนะคะขาดคุณไม่ได้นะ ทุกวันเนี่ยค่ะเขาทำงานทำมาหากินอะเพื่อคุณนะเออ ทำเงินเท่าไหร่ก็ให้คุณอะ เนาะเออ แล้วเขาก็ <laughs> ขยันทำงานมากนะคะ มีอะไรในใจทุกร้อนยังไงเขาก็ไม่เคยบอก ไม่เคยบอกอะ่ะ แบบฝนตกยังไงอะไรเงี้ย ก็จะเอาร่มไปให้คุณอะ่ะ แบบรักคุณมากอะ่ะเขาเป็นคนอย่างนั้นไหมอะ่ะ แล้วคุณน่ะดูแลเขาบ้างหรือเปล่าคะ เห็นไหมคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยค่ะ คุณมีเขาอุดมสมบูรณ์มากเลย เขาคอยอยู่ ด้วยความสนุกสนานอยู่กับคุณตลอด จะทุกข์จะร้อนยังไงก็อยู่กับคุณตลอดนะ ยิ้มแย้มให้คุณตลอด โอ้ยเขาเป็นผู้ชายที่ดีมากเลยนะคะ นะ ให้ความรักกับคุณคนเดียวไม่มีใครไม่นอก ไม่วอกแวกเลยนะคะเนี่ย คุณเป็นราชินีในใจเขาเลยค่ะ ว้าว เนาะเห็นไหมคะ คุณนะคะควรจะเปลี่ยนตัวเองหัดกลับไปดูเขาบ้างนะคะ คุณไม่เคยใส่ใจเขาเลยเนี่ยนะไพ่ก็บอกมาแล้วว่า หัดกลับไปดู เขาบ้างนะคะเนี่ยเนี่ยเขาอยู่กับคุณตลอดแต่คุณไม่เคยใส่ใจเขาเนาะกลับไปดูเขาหน่อยนะคะ คุณเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากเลยค่ะเขามีคุณตลอดแต่คุณอะหัดไปดูเขาด้วยนะคะ กลับกลับไปใส่ใจเขาหน่อยเนาะเออมอบความรักให้กันละกันค่ะ